นงนาถ ภูบดินทร์ เคียงธานิน ถิ่นสยาม พานทิพย์ พระไทยงาม จริยา ยิ่งลาวัลย์ องค์เจ้า สุธิดา พาวสง่า นิจนิรันดร์ ทรงพระเกษมสันต์ พระทรงอยู่ คู่ภากร ประนต เทพทุกทิศ โปรยพิสิทธิ์ มธุสร แซ่ซอง พระชัยพร พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายวิเชียรทรัพย์เจริญ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ข้าราชการ และพนักงานจ้าง องค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด